หากเราพูดถึงการเล่นโยคะทุกคนคงจะนึกถึงการเล่นโยคะในยิมหรือว่าห้องกระจกใช่ไหมล่ะคะ หรือว่าถ้าพูดถึงการวาดภาพก็คงเป็นการวาดภาพตามร้านกาแฟ หรือว่าสถานที่ตามธรรมชาติ แต่ว่าที่โบสถ์เจซูในเมืองตูลูสของฝรั่งเศสเขาได้นำกิจกรรมทั้งสองอย่างนี้มาเป็นกิจกรรมในโบสถ์ที่เก่าแก่ด้วยล่ะค่ะ การเล่นโยคะและวาดภาพในโบสถ์เจซู ซึ่งเป็นโบสถ์แบบนีโอโกธิกท่ามกลางเสียงออร์แกนที่นักดนตรีบรรเลงอย่างไพเราะ เป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลตูลูสเลออกส์เพื่อชุบชีวิตออร์แกน 30 ตัวในเมืองตูลูส และเกือบ 600 ตัวในภูมิภาคออกซิตานี ให้กลับมามีชีวิตขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่เฉพาะในบริบททางศาสนาหรือว่าพิธีกรรมเท่านั้น แต่เขาต้องการให้ใครก็ได้ได้มีโอกาสได้ฟังออร์แกน ซึ่งเป็นมรดกอันยิ่งใหญ่ ประโยชน์ของการเล่นโยคะไม่ใช่เพียงแค่ทำให้ร่างกายแข็งแรงและการยืดกล้ามเนื้อเท่านั้น แต่ว่ายังส่งผลที่ดีต่อจิตใจด้วยล่ะค่ะ การเล่นโยคะช่วยฝึกจิตใจให้สงบนิ่งมากขึ้น เพราะต้องฝึกกำหนดลมหายใจ จนทำให้เกิดสมาธิและได้จดจ่ออยู่กับตัวเอง ซึ่งการเล่นโยคะในบรรยากาศของโบสถ์ที่บรรเลงออร์แกนไปด้วย ผู้ที่มาเล่นโยคะต่างบอกตรงกันว่า สามารถสัมผัสได้ถึงจิตวิญญาณของสิ่งแวดล้อม เป็นพลังงานภายในและสมาธิภายใน ซึ่งทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะบรรยากาศและการมีส่วนร่วมของผู้คนที่ตั้งใจมาเข้าร่วมกิจกรรม ขณะที่ผู้บรรเลงออร์แกนเองก็ได้มาลองเล่นโยคะในโบสถ์ครั้งแรก ซึ่งเธอเองก็บอกว่ารู้สึกประทับใจเช่นเดียวกันค่ะ อีอึนเฮนักออร์แกนสาวชาวเกาหลีใต้วัย 29 ปีบอกว่า เธอได้มีโอกาสมาบรรเลงออร์แกนที่ฝรั่งเศส แต่นี่เป็นครั้งแรกที่เธอได้ลองเล่นโยคะด้วย การเล่นโยคะท่ามกลางบรรยากาศแบบนี้มันน่าประทับใจอย่างมาก และเธอก็จินตนาการในระหว่างที่เล่นออร์แกนว่า บริเวณทางเดินของโบสถ์ที่คนเล่นโยคะกันอยู่นั้นมันเป็นอย่างไร แม้ว่าตอนนี้ออร์แกนจะเป็นเครื่องดนตรีที่อยู่ในโบสถ์แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกันไปทั้งหมดนะคะ ที่เมืองตูลูสของฝรั่งเศสนับเป็นเมืองที่มีคอลเลกชันของออร์แกนที่สวยงามที่สุดในโลก ซึ่งออร์แกนแต่ละหลังในแต่ละโบสถ์ก็มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และมีเอกลักษณ์หลากหลายรูปแบบ ถูกออกแบบเพื่อให้สอดคล้องกับตัวอาคารที่ใช้แสดง เป็นไปตามยุคสมัยที่มันถูกสร้างขึ้น ซึ่งออร์แกนเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในโบสถ์หรือว่ามหาวิหารในทวีปยุโรปเท่านั้น แต่ว่ามันอยู่ในโบสถ์หรือมหาวิหารทั่วโลก เนื่องจากเป็นเอกลักษณ์ที่คู่กับศาสนาคริสต์นั่นเอง และหากมีโอกาสได้ไปฟังการบรรเลงออร์แกนในโบสถ์คงเป็นประสบการณ์ที่น่าจดจำและทำให้จิตใจผ่อนคลายลงอย่างแน่นอนค่ะ